สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคณิษฐาทิพย์บำหลัก พยาบาลวิชาชีพฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ และคณะกรรมการวิชาการฝ่ายการพยาบาล วันนี้จะมาสาธิตวิธีการอาบน้ำทารกแรกเกิดนะคะ ก่อนที่เราจะอาบน้ำทารกแรกเกิดทุกครั้ง เราจะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ว่านี้ได้แก่อะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นกะละมังใส่น้ำอุ่นสำหรับอาบน้ำนะคะ สบู่หรือแชมพูน้ำต้มสุกแล้วก็สำลีแห้งนะคะ แล้วก็จะเป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น cotton bud นะคะ ที่ทิ้งขยะ ตัวนี้จะเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็จะเป็นชุดของน้องนะคะ แล้วก็จะเป็นผ้าห่อตัวค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว คุณพ่อคุณแม่อย่าลืม ปิดแอร์ ปิดพัดลม ไม่พาน้องไปอาบน้ำในที่ที่มีลมโกรกนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเป็นวิธีการห่อตัวทารกสำหรับการนำทารกสระผมนะคะ ผ้าที่เราจะใช้ห่อตัว เราจะใช้เป็นผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้ากางออกแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะพับมุมให้เป็นสามเหลี่ยม เมื่อพับมุมเป็นสามเหลี่ยมแล้วเราจะอุ้มทารกขึ้นมา ใช้ทรงสันคอวางตรงบริเวณปลายผ้านะคะ จากนั้นห่อตัวลงไป พลิกตะแคงตัวเล็กน้อยให้ตัวเขาทับผ้านะคะ แล้วก็ห่อตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นมันจะมีชายผ้าเกินมาทบขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ห่อตัวให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีการสระผมทารกนะคะ เราจะสระทุกวันวันละหนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการอุ้มทารกเพื่อที่จะสระผมนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอุ้มทารกมาไว้ด้านข้างในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้นิ้วโป้งและนิ้วกลางปิดหูทั้งสองข้างของทารกไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าหูนะคะ สำหรับวิธีการสระผมทารกนะคะ เราจะค่อยๆใช้มือตักน้ำชโลมให้ทั่วศีรษะของทารกนะคะเมื่อชโลมทั่วแล้ว บีบแชมพูค่อยๆนวดไปเบาๆให้ทั่วศีรษะของทารกนะคะ เราจะไม่ไม่ใช้วิธีการเกานะคะ เมื่อนวดทั่วแล้วเราก็จะล้างออกให้สะอาดนะคะ เมื่อล้างออกสะอาดแล้วเราจะนำทารกนะคะ มาเช็ดศีรษะให้แห้งก่อนที่จะนำทารกอาบน้ำทุกครั้งนะคะ สำหรับวิธีการอาบน้ำทารกนะคะ เราจะอาบวันละสองครั้งเช้าเย็น ช่วงเช้าจะเป็นเวลา แปดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้านะคะ ส่วนช่วงเย็นจะเป็นประมาณบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมที่จะเปลี่ยนน้ำก่อนนำทารกลงอาบน้ำทุกครั้งนะคะสำหรับท่านใดที่มีกะละมังเพียงหนึ่งใบ แต่ถ้าสะดวกที่จะใช้กะละมังเป็นสองใบก็สามารถทำได้นะคะ ลักษณะการอุ้มทารกสำหรับอาบน้ำนะคะ วิธีการเราจะใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้นะคะ ประคองไปบริเวณข้อแขนทารกนะคะ แล้วให้คอเนี่ยวางบริเวณข้อมือของเรา จากนั้นใช้มือช้อนบริเวณที่ก้นนะคะ ค่อยๆวางทารกลงในอ่างนะคะ จากนั้นใช้มือค่อยๆตักน้ำราดบริเวณให้ขา เพื่อให้ทารกเนี่ยได้ปรับตัว แล้วก็ป้องกันไม่ให้น้องตกใจนะคะ เมื่อน้องปรับตัวได้แล้วนะคะ เราจะค่อยๆนำทารกลง เราจะอาบมือบริเวณทั้งสองข้างของเขาก่อนนะคะ แล้วก็ล้างออกให้สะอาดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องนะคะลำมือเข้าปากนะคะ หรือว่าโดนหน้านะ จากนั้นอาบบริเวณหน้าอกแผ่นด้านหน้านะคะ เมื่ออาบด้านหน้าเรียบร้อยแล้วใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้นะคะ ประคองเข้าไปบริเวณข้อแขน แล้วค่อยๆพลิกทารกมานะคะ จากนั้นเราก็จะอาบน้ำบริเวณแผ่นหลังนะคะ เมื่อล้างออกสะอาดแล้วเราจะประคองที่ก้นนะคะ เพื่อนำทารกลงมาเช็ดตัว จากนั้นใช้วิธีประคองคอนะคะ เพื่อให้ทารกวางลงนะคะ แล้วก็เช็ดตัวน้องให้แห้งนะคะ สำหรับวิธีเช็ดตาทารกนะคะ เราจะใช้สำลีแห้งนะคะ สองก้อนชุบน้ำต้มสุกนะคะ จากนั้นบีบออกให้หมาดเลย ประคองศีรษะทารกไว้นะคะ เราจะเช็ดจากหัวตาไปหางตาโดยไม่เช็ดย้อนกลับนะคะ เมื่อเช็ดเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังรู้สึกว่าตาของน้องยังไม่สะอาดนะคะ สามารถใช้สำลีก้อนใหม่ เช็ดจากหัวตาไปหางตาเหมือนเดิมนะคะ โดยไม่เช็ดย้อนกลับนะคะ จากนั้นจะเป็นการวิธีเช็ดหูของทารกนะคะ เราจะใช้คัตเติ้ลบัดเช็ดไปบริเวณใบหูของทารกทั้งสองข้างนะคะ สำหรับวิธีเช็ดสะดือทารกนะคะ เราจะใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดไม่มี สามารถใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์เทใส่ภาชนะที่สะอาดนะคะ สำหรับเช็ดสะดือน้องนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเช็ดสะดือบริเวณรอบนอกนะคะ ค่อยๆเช็ดวนออกตามเข็มนาฬิกา หรือทวนเข็มนาฬิกานะคะ โดยไม่เช็ดย้อนไปย้อนมานะคะ ก้อนที่สองเราจะเช็ดบริเวณสะดือด้านใน ให้คุณพ่อคุณแม่ดึงสะดือน้องขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แล้วค่อยๆเช็ดนะคะ ก้อนที่สามเราจะเช็ดขึ้นด้านบนนะคะ ส่วนก้อนสุดท้ายเราจะเช็ดบริเวณปลายสะดือนะคะ เมื่อเราเช็ดสะดือทารกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแต่งตัวทารกให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราแต่งตัวน้องเรียบร้อยนะคะ เราจะห่อตัวน้องไว้สักระยะหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องหนาวนะคะ สำหรับถุงมือนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ใส่คุณพ่อคุณแม่จะต้องตัดเล็บน้องให้สั้นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องเนี่ยนำเล็บไปข่วนหน้านะคะ และระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นอาบน้ำจนอาบน้ำเสร็จนะคะ ไม่ควรเกิน สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ สุดท้ายนี้ดิฉันนางสาวคณิษฐาทิพย์บำหลาบพยาบาลวิชาชีพ และคณะกรรมการวิชาการ ฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ หวังว่าวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ